กำลังมานะครับ รถธรรมดา 211 กรุงเทพตะพานหิน แสงไฟมานู่นนะครับ รถเพิ่งออกจากสถานีรถไฟคลองปรากฏมานะครับ สถานะขบวนรถล่าช้า 15 นาทีนะครับ รถจะไปถึงสถานีตะพานหินเวลาประมาณ 19:32 นาทีนะครับ อยู่ที่ตัวคนขับนะครับว่าจะทำเวลาเร็วขึ้นได้หรือเปล่า จอดชุมแสงเสร็จแล้วรถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่วังกลาง บางบุญนาค หอไกร นงตะขบ ไปสิ้นสุดที่ตะพานหินนะครับ บรรยากาศยามกลางคืนนะครับ บางวันผู้คนเยอะ บางวันผู้คนน้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวนรถเร็ว 109 กรุงเทพเชียงใหม่ ตอนนี้รถเพิ่งผ่านสถานีรถไฟหัวงิ้วมานะครับ สถานะขบวนรถตอนนี้นะครับ ล่าช้า 31 นาทีนะครับ คาดการณ์นะครับว่าจะมาถึงสถานีชุมแสงเวลาประมาณ 19:30 นาทีนะครับ แสงไฟกำลังมานะครับ รถธรรมดา 211 มีคนขอให้ถ่ายคลิปกลางคืนนะครับ จัดให้ คลิปกลางคืนเนี่ยจะเริ่มที่ขบวนรถธรรมดา 211 ก่อนนะครับ แล้วก็จะเป็นรถท้องถิ่น 408 109 แล้วก็ไล่ไปตั้งแต่ขบวน 9 ถึง 51 นะครับ ซึ่งวันนี้ถ่ายแน่นอน อาจจะถ่ายวันเดียวนะครับ เพราะว่าขอเว้นไว้3วันนะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์จันทร์ เพราะวันอังคารโรงเรียนผมเปิดนะครับ วันที่ 25 โรงเรียนใครเปิดวันที่ 25 คอมเมนต์มาบอกได้ครับ หรือใครเปิดวันที่ 1 หรือตอนนี้โรงเรียนใครเปิดแล้วคอมเมนต์บอกได้ครับ ถ้าเปิดวันที่ 25 เราคือเพื่อนกัน แปลกเนาะคนเราเนี่ย เวลาเราเป็นนักเรียน โรงเรียนเปิดอย่าให้ปิด พอปิดอย่าให้เปิด หนึ่งในนั้นก็คือผมกำลังมานะครับ รถธรรมดา 211 รถล่าช้า 15 นาทีนะครับ วันนี้จัดให้นะครับสำหรับคนที่ขอรถไฟกลางคืนมา ตั้งแต่ขบวน 9 ถึง 51 นะครับ ถ่ายแน่นอน ก็คือถ่ายวันนี้ แล้วก็จะไปถ่ายเช้าวันเสาร์นะครับ ก็คือเที่ยงคืนนั่นแหละครับ อยู่ยาวเลยนะฮะคืนนี้ถึงคืนวันเสาร์ ประมาณตี 3อะผมได้นอน ประมาณตี 3:30แล้วกันอะผมได้นอนอะเอาดิ ไปนอนเช้าวันเสาร์อะเพราะว่าหลังเที่ยงคืนไปมันจะเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ วันนี้จัดให้นะครับขบวนรถกลางคืน ขบวนนี้ก็จะเป็นรถธรรมดา211ก่อนนะครับที่เป็นรถเที่ยวกลางคืนแล้วก็408 109ไล่ไปจนถึงขบวน9ถึง51นะครับ แป๊บนึงนะครับ ไป109เพิ่งผ่านห่วงงิ้วนะครับช้า31นาที รถล่าช้ามาทุกวันวันนี้แค่30กว่านะครับ โอเคมาแล้วนะครับ211กรุงเทพตะพานหิน น้าต้อมทางขบวนนะครับ4419รถมาแรงมาก
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
กรุงเทพตะพานหินนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงเข้ารถจากขบวนรถ
ป้ายจะเป็นสีม่วงบางวันเป็นสีฟ้านะครับ
โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบที่เรียบร้อย
ขึ้นกับลงนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่211รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีตะพานหิน
ให้ดูบรรยากาศนะครับ กรุงเทพตะพานหินนะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ขบวนรถที่นี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี วังกลาง บางมูลนาก หอไก่ ดงตะขบ ตะพานหิน เป็นสถานีปลายทางค่ะ
จอดชุมแสงเสร็จแล้ว รถจะไปจอดอีกทีหนึ่งที่วังก่างบางบุญนาคหอไกลนนทขบและตะพานหินนะครับเป็นสถานีปลายทาง5สถานีนะครับ
ก็จะอยู่ประมาณนี้พอดีเนาะที่ถาม
โอเค